สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอามนพม่า อยู่ป.1 ครับ โรงเรียนบ้านดินแดง วันนี้ผมจะมาเสนอ กิจกรรมสืบเสาะอิสระเรื่องเสน่ห์ดินแดงครับ เอ๊ะทำไมโรงเรียนเราถึงชื่อว่าโรงเรียนบ้านดินแดงนะไปถามคุณครูดีกว่า เอ๊ะทำไมรองเท้าผมหนักจังนะ ทำไมรองเท้าผมเป็นสีแดงนี่ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมโรงเรียนเราถึงชื่อว่าโรงเรียนบ้านดินแดงครับ
สาเหตุที่โรงเรียนเราชื่อว่าโรงเรียนบ้านดินแดงอมรดูดินของโรงเรียนเราสิคะมีสีเป็นยังไง
สีแดงครับ
ก้มลงมาดูก้มลงมาดูเป็นสียังไงคะ
สีแดงครับ
สีน้ำตาลออกแดงใช่ไหมคะนี่คือสาเหตุที่โรงเรียนเรามีชื่อเรียกว่าโรงเรียนบ้านดินแดงไม่ใช่แค่โรงเรียนเรานะบริเวณชุมชนรอบๆก็มีดินสีแดงแบบนี้เหมือนกันค่ะ
ครับ และดินแดงมีประโยชน์อะไรบ้างครับครู
ดินแดงของเราใช่ไหมคะจะเห็นว่ามันเป็นดินที่มีลักษณะสีแดงน้ำตาลและมีลักษณะที่ละเอียดมากค่อนข้างไปทางดินเหนียว ซึ่งสามารถใช้ในการเพาะปลูกดูข้างหลังค่ะเห็นไหมคะการเพาะปลูกไม่ว่าจะเป็นปาล์ม ทุเรียนกาแฟแล้วอมรเคยเห็นที่บ้านไหมที่บ้านเราปลูกอะไรบ้าง
พริกครับ
พริกหรือพืชผักสวนครัวใช่ไหมคะนี่คือประโยชน์ในการทำเกษตรกรรมของดินแดงและนอกจากที่เราจะใช้ในการปลูกพืชต่างๆแล้วเรายังนำดินตรงนี้ค่ะที่มีสีสันโดดเด่นและเป็นไงคะมีความติดทนไหม
ครับ
เคยเห็นไหมตอนที่เราไปทำแปลงเกษตร
ครับ
ถ้าดินเกิดมาติดเสื้อหรือติดถุงเท้าเราซักออกได้ยากไหมคะ
ยากครับ
ยากใช่ไหมคะเราจึงสามารถนำดินพวกนี้มาทำเป็นผ้ามัดย้อมได้เพราะจะทำให้ผ้าของเรานี่มีสีสันที่สวยงามและเกิดเอกลักษณ์เป็นเสน่ห์ของบ้านดินแดง
และดิน สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำผ้ามัดย้อมดินแดงกันครับ มีวัสดุ อุปกรณ์มีกะละมังและน้ำแล้วก็เกลือแล้วก็ดินแดงแล้วก็ผ้าแล้วก็หนังยางและก็ถุงมือครับสวัสดีครับตอนแรกใส่ ดินแดงเข้าไป แล้วก็ใส่เกลือเข้าไป แล้วก็ คนให้เข้ากัน ขั้นตอนต่อไปเราจะมาสร้างลวดลายด้วยการมัดหนังยาง นำผ้าไปแช่ในน้ำดินแดง 30 นาที เราจะมาแกะกันครับ แกะหนังยาง ได้แล้วครับ ผ้ามัดย้อมดินแดงครับ เราจะไปตากกันครับ